สวัสดีค่ะ กิตติ๊ธัญญา ชี้วิกฤตประยุทธ์ร้ายแรงกว่าวิกฤตโควิด จวกกดตัวเลขผู้ติดเชื้อ กิตติ๊ธัญญา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย ชี้วิกฤตประยุทธ์ร้ายแรงกว่าวิกฤตโควิด อัดน่ารังเกียจกดตัวเลขผู้ติดเชื้อหวังประโยชน์ทางการเมือง นางสาวกิตติ๊ธัญญา วาจาดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่า จากการรายงานตัวเลขของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 หรือ ศบค ที่รายงานว่าผู้ติดเชื้อใหม่ในประเทศไทยมีจำนวนลดลง ที่รัฐบาลประกาศออกมาไม่ตรงกับความเป็นจริง การประกาศตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ของ ศบค เพื่อต้องการผลประโยชน์ทางการเมือง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กำลังเอาชีวิตประชาชนมาเป็นเครื่องต่อรองทางการเมือง